ระหว่างการแลกเงินการใช้บัตรเครดิต มันจะดีกว่ากันยังไงเนาะ ก็คือสำหรับเน่งอะเน่งใช้ทั้งสองอย่างอยู่แล้วคือ ยังไงยังไงเราก็จะต้องมี cash ในมือก็คือมีเงินสดอยู่ในมือ แต่ว่าไม่แนะนำให้แลกเยอะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะที่แลกเงินอะยิ่งมาเกาหลีอะมันมีให้แลกอยู่ แทบจะทุกที่แหละ แล้วก็ใช้บัตรได้แทบจะทุกร้าน จริง ๆ ใช้บัตรได้แทบจะทุกร้านมากๆ แล้วก็ถ้าเราสามารถใช้บัตรได้จะดี เพราะว่า rate ที่เขาให้เราอะตามธนาคารส่วนมาก rate จะให้เราดีกว่าสำหรับ คือพวกเหน่งใช้เป็นของอเมริกันเนาะธนาคารมันเป็นอเมริกันธนาคารของอเมริกันอย่างเงี้ย คือไม่ว่าแบงค์ไหนอะแบงค์ของอเมริกันอะจะให้ละ rate ดีกว่า
It's 310 kilometers away.
ที่เราเอาเงินสด เรามาแลกเงิน How long?
It's 310 kilometers away.
Oh shoot โอ้ยไม่ไปหรอก300กว่าโล อันนี้พูดถึงเดกุเนาะโอเค ต่อก็คืออย่างเมื่อวานอะ แต่ปกติพวกเหน่งก็จะใช้นี่แหละใช้บัตร เพราะว่ามันได้ point ได้ benefit เนาะเราก็จะใช้บัตรมากกว่าอะไรเงี้ย แล้วโดยเฉพาะการมาเกาหลีอะ ที่เกาหลีเนี่ย ทุกร้านไม่ว่าจะร้านเล็กร้านน้อย ร้านใหญ่ร้านเล็กอะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถใช้บัตรได้เลย จริง ๆ เพราะฉะนั้นถ้า benefit ของเราดีกว่า คือธนาคารให้ rate เราดีกว่า ทุกวันนี้เราสามารถเช็คได้เลย พอเรารูดปุ๊บอะเราเห็นแล้วว่ามันโผล่ใน statement ของแบงก์เราอะออนไลน์อยู่เท่าไหร่ เราจะรู้แล้วว่า rate มันจะอยู่แต่ประมาณเท่าไหร่ อย่างเมื่อวานนี้เน่งซื้อของที่duty free ที่สนามบินนาฮา เน่งได้ rate จากเน่งใช้ American Express อันนี้ก็ไม่ได้โฆษณาให้เขานะ แต่ว่า คือเราใช้ตอนนี้เราจะโฟกัสที่ American Express เพราะว่าเราได้ benefit ดีจากตรงนั้นเราก็เลยใช้ ก็คืออย่างเมื่อวาน American Express ให้ rate 146.50 เกือบจุดห้าจุดจุด60นะคะ ตอน1ดอลลาร์ คือดีมาก แต่ถ้าเราเอาเงินไปแลกเองอะที่โอกินาวานะตอนนี้ยังอยู่ที่ 43 43 143 อยู่ เพราะฉะนั้นเราได้เยอะดีนะหนึ่งหนึ่งถือว่าได้ในราคาดีมากๆ แล้วก็คิดออกมาเป็นเงินดอลถูกของที่นั่นก็คือถูกกว่าที่เราไปซื้อที่อเมริกา เยอะมาก เยอะมาก ซึ่ง benefit ของเรา คือเนี่ยที่หนึ่งอยากจะมาแนะนำให้เวลาที่เราเดินทาง คนไหนที่มีโอกาสได้เดินทางไปถามต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยลองเปรียบเทียบราคาของที่เราจะไปซื้อตาม duty free อยู่และหนึ่งเชื่อว่าทุกคนเป็นนะเนาะเพราะว่า คนส่วนมากที่เดินทางก็จะรู้แหละอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับคนที่ยัง ไม่เคยเดินทางไปไหนไกลนอกจากเมืองไทยหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วมี plan ที่จะเดินทางแล้วก็อยากจะซื้อของอะไรเงี้ยหนึ่งแนะนำเนาะคือและมีเงินสดในมือดีอยู่แล้วในจำนวนที่มันไม่ได้มีผลกับimmigration หรืออะไรเวลาที่เราเข้ามาในประเทศอื่นเขาเนาะแล้วก็ ใช้บัตรลองเช็คดูลองใช้ลองเราจะรู้เลยว่าเราพอเราก้าวเข้าไปในประเทศอื่นแล้วเราใช้บัตรรูดเนี่ยเดี๋ยวมันก็พอให้เราเห็นเองว่า rate อ่ะเขาให้ดีกว่าที่เราแลกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอ่ะ ลองเช็คดูก่อนที่จะตัดสินใจแลกเงินซะเยอะแยะจากที่จะแลกสมมุติเราจะแลกสัก100,000อ่ะเราแลกสัก20,000ไว้ก่อนหรืออะไรประมาณนี้จะดีกว่าเนาะก็อันเนี้ยก็เป็นทริป เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการเดินทางในการ save money สำหรับเน่งเน่ง save money อ่ะ เน่งเป็นคนคือครอบโดยเฉพาะเน่งกับสามีอ่ะคือ ตั้ง ประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือเน่งเดินทางตลอดกับสามี เป็นพวกเราชอบเดินทางอยู่แล้วแล้วก็ชอบกิน อันนี้คือกิจกรรมหลักของเราเวลาที่เราสามารถ มีเวลาแล้วเราสามารถไปได้อะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับการงานของสามีเนาะแล้วก็เหตุผลที่เน่งเดินทางบ่อยด้วย เวลาไปอเมริกาหรือไปประเทศที่สามีเดินทางไปเพื่อที่จะทำงานเนี่ยอันนั้นก็คือเพราะว่าสามีทำงานด้วยเพราะงานของสามีเดินทางบ่อยก็เลยมีโอกาสที่จะได้เดินทางบ่อยด้วยค่ะคือ นั่นแหละคือเหตุผลแล้วก็โดยส่วนตัวของพวกเราเป็นไลฟ์สไตล์เราชอบเดินทางอยู่แล้วด้วยค่ะ ก็เลยมันก็เลยดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเดินทางได้บ่อยเนาะ เนี่ยค่ะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆของเน่งเนาะ ลองเอาไปใช้กันดูว่าเผื่อจะ ดี เน่งเชื่อว่าดีแหละ กับทุกคน save money คือการประหยัดอะประหยัดบาทหนึ่งอย่างเน่งว่ามันก็คือ บาทหนึ่งต่อหนึ่งครั้งดีกว่าไม่ประหยัดเลยอย่าคิดว่าเงินน้อยๆอ่ะเราประหยัด10รอบอ่ะสมมติใน1ทริปอ่ะเราประหยัด100ครั้ง เราก็ save ไปได้100บาทแล้ว จริงปะแต่หนึ่งเชื่อว่ามันประหยัดเกิน1บาทแน่นอนถ้าเรารอบคอบแล้วก็หาข้อมูลแล้วก็เนี่ยโดยเฉพาะโดยการเกี่ยวกับการแลกเงินเกี่ยวกับ rate เงินอะไรพวกนี้ค่ะเนี่ยก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะหวังว่าจะเป็นผลประโยชน์แล้วก็เป็นผลดีกับทุกคนเนาะเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ